พระคาถามหาโชคลาภ หลวงปู่มหาศิลา ท่านได้สวดและภาวนา ทุกๆครั้ง ให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วท่องพระคาถาว่า มะอะอุ สีวัง จะตุตัง พะอาระหัง จุติโลกะวิทัง ยะทิละ สังฆัง จุตตะ จุติ นะ มะอะอุ สีวัง อะจุตตัง พะอะระหัง จุตตัง โลกะวิทัง ยาทิละ สังฆัง จุติจุตตะ มะอะอุ สีวัง อะจุตตัง พะอะระหัง จุติโลกะวิทัง ยะทิละ สังฆัง จุติ จุตตะ มะอะอุ สีวัง อะจุตตัง พะอะระหัง จุติโลกะวิทัง ยะทิละ สังฆัง จุติจุติ ท่องสามจบ พระคาถาบทนี้ ท่านว่าให้บริกรรมภาวนา ในยามที่ศึกสงัด ทำให้จิตใจให้เป็นสมาธิสงบที่สุด ท่านว่าจะมีหลวงปู่มหาศิลาบอกว่าจะมีนิมิตปรากฏการณ์ให้ท่านเห็นเป็นตัวเลข ภาวนาที มีผู้ใช้บริการบริกรรมประสิทธิภาพมาแล้ว หลวงปู่มหาศิลาท่านบอกว่าขลังนักแล